เอาทำไมเอ้ยทำไมเน็ตคุณเร็วเลยอ่ะ
อืม ตัวสอนกันด้วยกันจะรู้เลยบ่เคยจับกล้องกับเขาอีก
ให้เมียขี่รถไปใช่ไหม
อืม อันนี้ชั้นสองดิ
แม่นครับ เดี๋ยวเผื่อมันเด้งมันเด้งออกไปซื้อกับมี่เลยโทรศัพท์อุ้ย ก็ไปถึงทางโค้งแล้วไปเฮาแลนด์
เอาเอาเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนครับเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน สวัสดีครับต่อเลยนะครับต่อนะครับต่อครับต่อครับ
พี่เล็กสมัย พี่เล็กวิ่งตามทางวิ่งนี่วิ่งไกลไหม
โอ้ ต้องพูดถึงครับไม่มีอะไรนะครับ
วิ่งขึ้นเขานะ ต้นมีเชือกหนึ่งวิ่งขึ้นเขาใช่ไหม
ครับแต่ทุกวันนี้
ไปหาตื่นเช้ามาพากันไปหาจับช้างนะครับได้ไข่กงไข่ไก่มา
อ๋อแต่ก่อนใช่ครับแต่ก่อน แต่ก่อนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม ก็เงียบต่อเส้นเนาะ
เงียบเงียบเงียบไป
ไม่ทันครับไม่ทันครับ
นิ่งแล้วช้างช้างนิ่งแล้ว
นึกว่าจะลากยาวๆเลยนะฮะ โอ้ อันนี้ยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้นะครับยังเดินทางต่อไปอยู่ครับ หนทางอีกยาวไกลครับประมาณอีกสองโล
สองโล
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ให้กับ เจ๊ไพบูลย์เจ๊รำพูนแล้วก็น้องนาโนนะครับ
สมโนบอกว่าเดิน
ขอบคุณมากๆนะครับ
เดินค่อยๆหน่อยแม่ เดี๋ยว เบียดอะ เบียดเบียด เบียดเจไว้ฮะ
ไม่ก็อาศัยว่าไว้แม่ไปพิงนะครับนึกว่าเป็นแม่นะครับ
อืม
แต่นู้นบนอะไรอยู่คนเดียวนะครับ อยู่บนหลังช้างเจ๊ไพบูลย์นะครับไม่รู้บนอะไรอยู่คนเดียวครับ เจ๊ร้อนนะครับแพทย์
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึงนะครับเดี๋ยวก็ถึง เอฟ ซี ใจเย็นๆกันนะ ถึงแน่ฮะถึงแน่ฮะ
โอ้ น้องนาโนก็สู้นะครับ
ภาพชัดไหมครับ ถามนะถามชัดไม่ชัดนะ
ชัดใช่ไหมครับชัดครับว่าชัดชัด
ของพี่เล็กนี่ชัด
อืม
เขาก็ใช้เน็ตพันเก้า
เอมอง มองไม่เห็นเลยนะครับกับ เอ่อ กับเม้นเลยนะครับโมเมนต์เลยโมเมนต์นะครับ
เขาว่าพี่เล็กระวังเบาหวานขึ้น
เบาหวานไม่กลัวครับกลัวแต่หนักหวานครับ
หนักหวาน ฮะ
เป็นคนหวานอยู่แล้วนะครับหวานอยู่แล้ว เออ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 โอ้เกาะหัวนะครับเจิมเจิม
จับหัวกันแล้ว บอกว่าซีด มึงคือเอารถมาครับกูซีด มา ไม่กล้าเสี่ยงนะ
เดี๋ยวมอไซค์มารับนะ
เดี๋ยวช้างเด็กขึ้นรถแล้ว มันอาจจะ
มารับนะครับถ้ามาเดี๋ยวบอกเลยนะครับเดี๋ยวจะเอารถมารับนะครับ
ดิ้นแรง
มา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 
เราก็ว่าอยู่ใกล้ๆบ้านก็ เดินมาได้ฮะ ไปลูกไป
มา
ไปหาเอาซิดไปไป ซิดพาลงไปนะซิด
ได้ทุกเวลาครับ เดี๋ยวว่าจะมา เร็วๆหน่อยครับแต่ว่ายังไป ช่วยฝั่งบ้านตลาดอยู่นะครับ แต่งอยู่ครับ
เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ สมัยก่อนเราก็พาช้างเดินอย่างเงี้ย
สู้เด้อสู้สู้เด้อว่าสู้ทุกท่านทุกคน
แต่ว่าอาจจะเป็น เขาไม่เคยเดินไง
ระวังรถด้วยนะครับ
มันจะมีที่เขารู้ว่าเขาเดินทุกวัน กับ ไม่เคยเดินนะ นี่คือ ครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้ แกบ้าง
โอ้ร้อนแล้วนี่ ที่เขา เดิน
ฮะ
ไปไปตามซิเลย
ตอนไหมครับ ไปไปสู้กับใกล้ถึงแล้วไปโอ้ สงสัยช่องเอาเงินมาครับ
โอ้ย เฮ้ยควานเลนมาควานเลนมาโอ้โห
โอ้โหมาอีกแล้วครับหนึ่งช่องนะครับ มาครับมาครับมาช่วยกันครับควานช้างนะครับ
โอ้ ไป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 มามามา
ไปไปโนโนไป นี่
เอามามา
มามามาเออ
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วครับสงสัยขี้แตกแล้วเอ้ย มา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  เหนื่อยนะครับ
ไป
อ่า
ไปซิ
ไอ้รถไถครับรถไถ
หนอกลัวรถไถวะ
อ่ากลัวรถไถครับโอ้โหขี้แตกขี้เตนเลยครับ โอ้เป็นไรน้องสู้เขาสู้เขา มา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  ใกล้แล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว
อ่ะมาเดินกันเป็นเพื่อนกันเยอะก็ดีครับ จะได้มีเพื่อน เอา เอารถนี่ยังเฮ้ย เฮ้ย
แต่จะไม่เคยเห็นนะครับแต่ไม่
สงสัยไม่เคยเห็นรถไถฮะ
ก็เป็นเป็นอย่างนี้นะครับช้าง
มันคืออย่างสีส้มๆเออ
เอา
เจ๊เคยเห็นอยู่ว่า
กลัวกลัวหรือเปล่ากลัวรถไถหรือเปล่า
นาโนกลัว
ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านจ้า
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงที่ที่มีน้ำแล้วนะ
โอ้ระวังสิบล้อครับระวังสิบล้อครับ
อู้
โอ้มาแรงมากเลยนะครับ โอ้ เกือบไม่ทันนะครับเกือบเราเกือบหนีไม่ทันนะครับลงไม่ทันนะ เกือบจะไปไอ้เป็นอาหารของสิบล้อแล้วนะครับรถพ่วงนะครับ
มีพลังเลยร้องกันมีพลังแล้วเหรอ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ให้กับ นี้ให้ เร่งแล้วครับเร่งแล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วครับ
ภาพยังชัดอยู่ไหมครับถ้าไม่ชัดผมจะเด้งออกใหม่
ถ้าไปชักมาดูช่องปลายเติม
<laughs>
เตือนนะครับ
ใกล้ถึงแล้วโค้งหน้าครับ
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้
โค้งหน้าบ้านบัวบานละ
พลังครับควานช้างพี่เลนหยุดไม่ได้ครับพี่เลนต้องมา มาหลังดังกว่า
โอเคโอเค ขอบคุณมากครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปครับ
สองกิโล โค้งนี่ก็ถึงแล้วนี่
เรา จะอยู่บ้านอันนี้ก่อนดิ
บ้านข้าก่อน
อยู่ด้านนี้ก่อน
ชัดแจ๋วเอฟบอกชัดแจ๋ว
บ้านน้องบัวก่อนบ่ รอแวะพักก่อนครับ
แวะแวะกินน้ำบ้านหนองบัว
ครับ
โอ้โห
เสริมพลังควานก่อนนะครับ
โอ้ชัดอยู่ชัดอยู่
ควานสงสัยยังไม่ได้ทานข้าวนะครับนี่
ชัดแจ๋วเลย
อ่าควานยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ
ยังไม่ได้ทานข้าวแต่ว่าทานแต่ข้าวเช้า
ข้าวนะครับก็ต้องพักเดี๋ยวพักอยู่ตรง
ถึงแล้ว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 
สามารถรับชมได้ช่อง Elephant Thailand นะฮะช่อง พลายแซมชั่นและก็ช่องพลายทอง
โอ้โหให้คนสำอางมาจับช้างนี่โอ้โหบนร้อนเลยคือมันหีหนาไว้มันสีดำเบิดเด
อืมฮีเลยฮีไปเลย
ฮะ หีหน้าเป็นภาษาอีสานก็คือ มัดหน้ามัดหน้าไว้ หรือว่าไอ้สมโนเห็นเรามันจะวิ่งตามเรานะ โอ้ยเบรกเบรกเบรกเฮ้ยกินอะไรวะเบรกจึกเลยเมื่อกี้ จับไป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  คอยลูกคอย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย ไปไหนไปทางไหนไปไหน ไปสั่งเจ้าอยู่ไหนนี่ สั่งเนี่ย
ไปทางใด
เดี๋ยวนะไปเลย
มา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  เฮียก่อนดิ ขอบคุณครับ
เอาจะถึงแล้วจะถึง นะครับบ้านสีฟ้าเห็นไหม ตรงนั้นมี
นาโนนาโน
ก๊อกน้ำนะครับ โอ้ พ่นน้ำลายครับพ่นน้ำลายแล้ว
ดูร่างกันด้วยกัน เราจะไปดูข้างหน้าครับ เล่นครับเล่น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 
มันไม่ชัดว่ะ
นี่ครับดูสีหน้าควานแต่ละคนนะครับหิวข้าวแล้วนะครับ
ตรงนี้เน็ตแรงดีไหมนี่เน็ตไม่มีเลยนะ สัญญาณ
ข้าวแล้วนะครับหิวข้าวแล้วนะครับ
อินเทอร์เน็ตไม่มีเลยนะ
เป็นยังไงเนี่ยล่ะ
สมโนปะอ่ะอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วขอกำลังใจจากแม่หน่อย นะครับ ขอกำลังใจจากแม่แม่หน่อย อ่า ขอกำลังใจจากแม่แม่หน่อย
การเดินทางนะครับ ก็ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วครับตอนนี้
โอเคโอเค
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงเชียร์นะครับ ที่ให้กับ
โอ้สี่จีชัดเจ๋ว โทรศัพท์ร้อนมากเลย ไม่ได้ผ้าชุบน้ำมาไปเช็ดโทรศัพท์ด้วย
ว่าเราก็
โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในช่องอื่นก่อนผม ทำให้โทรศัพท์ผมเย็นก่อนแป๊บนึงใช้อีกเครื่องนึงไลฟ์สดนะฮะ สวัสดีครับ